รุด ไม่เข้าไปช่วยเพื่อนทำรายงานเหรอ
อีเป็นโรคโควิดแน่ๆเลยอะใส่แมสอย่างนี้ อาน่าอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ จะเข้ามานิดเดียวนะ เตะเลย
เฮ้ย ทุกคน เรามาแล้ว
โอเค มาครบหมดละ งั้นเรามาคุยกันว่างานกลุ่มชิ้นเนี่ย ใครจะเป็นคนทำอะไรบ้าง
Okay.
มานึงนะทุกคนเดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ โอ๊ย
แต่ว่าอาน่าดูแปลกๆอ่ะ
จริงด้วยออสการ์ ตั้งแต่มานั่งเนี่ย ไอ100 ครั้งได้แล้วมั้ง
หรือว่า อาน่าอาจจะเป็นโควิดก็ได้นะบัว
เฮ้ยจริงเหรอ
ไปดีกว่าไม่อยากอยู่แล้วกูติดโควิดอะ
โอ้ยบัวรอด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยรอก่อนดิโอ้ย
ประเภทของเพื่อนเมื่อมีคนติดโควิดในห้องเรียน กลัว
ค่อยยังชั่วไม่ค่อยไอเท่าไหร่แล้ว มาบัว มาแล้วใจช่วยตรงไหนเหรอ
ไม่เอาอย่าเข้ามาใกล้
เป็นอะไร เฮ้ย บัว บัว
ให้กำลังใจ
เอ้าบัว เป็นอะไรเนี่ย
สงสารอาน่าจัง นี่อาน่าไม่เป็นไรนะโรคนี้เป็นแล้วแล้วหายได้ สู้ๆนะเราเป็นกำลังใจให้ แต่เราขอตัวก่อนล่ะ
ออสการ์ เฮ้ย เดี๋ยวดิ คืออะไรอ่ะ
รังเกียจ
ทุกคนเป็นอะไรกันหมดเนี่ย รุด รุด ไม่เข้าไปช่วยเพื่อนทำรายงานเหรอ
อีเป็นโรคโควิดแน่ๆเลยอะใส่แมสอย่างนี้ อาน่าอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ จะเข้ามานิดเดียวนะ เตะเลย
เฮ้ย
อย่าให้ฉันต้องเป็นแบบเดียวกับเธอนะ
เราเป็นอะไรอ่ะ
อย่าเข้ามาใกล้นะอาน่า ถ้าแกทำให้ฉันไปติดโรคเหมือนแกนะ ฉันจะไม่เอาแกไว้แน่
ติดอะไรอะแก ติดอะไรเนี่ย ติดศูนย์ติดรอแล้วก็ไม่ติดนะ ได้เกรดสี่ตลอดด้วยซ้ำอ่ะ
ช่วยเหลือ
โอ้ย ทุกคนเป็นอะไรกันหมดเนี่ย ออสการ์
ว่าไงว่าไง
ทำไมเธอมาอยู่ในรูอะไรอย่างนี้อ่ะ
เปล่าเราอยากอยู่ในนี้ไง มันเท่ดีเราอยากอยู่อ่ะ อ่ะแล้วมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับเธอด้วยนะ นี่อันนี้สามารถช่วยเธอได้เอาไป
คืออะไรอะออสการ์
มันคือเบอร์ติดต่อหน่วยงานต่างๆซึ่งเขาสามารถช่วยเหลือเธอได้
ทำไมต้องช่วยฉันอะ
ก็ตอนนี้โรงพยาบาลมันเต็มหมดเลยเธอต้องไปอยู่โรงพยาบาลแบบ โรงพยาบาลสนามอ่ะ
แต่เราไม่ได้เป็นอะไรนะออสการ์
เฮ้ยฉันไปก่อนเถอะ
ออสการ์เราไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลย
นินทา
แกมาแล้ว ระวังนะ อุ้ยแก ฉันว่าฉันมีเรื่องต้องเมาแล้วตามมา
ไป
นี่แก
มีอะไรว่ามาเลย
ฉันว่านะอาน่าต้องเป็นโควิดแน่นอน 200% 300% 1000% ไปเลย
จริงเหรอ
เนี่ยขนาดนางอะต้องใส่เมสแล้วใส่เมสไม่พอนะยังไออีกแล้วไอเสียงดังมากแกได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
โอ้แล้วแบบอีกอย่างหนึ่งคือคนรอบข้างคือรังเกียจนางไปหมดแบบไม่เข้าใกล้นางเลยฉันว่าแน่นอน
สงสารเนาะ เชื่อคิดเหมือนแกเหมือนกันวันก่อนนะฉันเจอนางในห้องแล้วฉันวิ่งหนีเลยอ่ะ
ใช่ไหมแก ตายแล้วบัวตัวใครตัวมัน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
รู้สึกเฉยๆ
บัวเร็ว ปิดประตูเร็วปิดประตู
วิ่งหนีอะไรกันมาเนี่ยฮะ
ก็วิ่งหนีอาน่าไง
แล้วเธอไม่กลัวเลยเหรอออสการ์
เรากลัวทำไมเราเฉยๆ
เฮ้ยแต่เราสงสัยนะว่าอาน่าน่าจะเป็นโควิดอะออสการ์
ไม่กลัวหรอก เราเฉยๆ
ไอ้สอง
ทุกคน
นับหนึ่งสองสามแล้วไปนะ 1 2 3
หนีทำไมเนี่ย นี่ เอ้าวิ่งหนีแล้วเหรอเนี่ย ออสการ์ ส่วนคนนั้นวิ่งหนีเราอีกแล้วว่ะ
ไม่ต้องสนใจเขาอ่ะ
แล้วเธอไม่วิ่งเหมือนคนอื่นบ้างเหรอ
เราเฉยๆเราไม่กลัวใครหรอก
ไม่กลัวอะไรเลยเหรอออสการ์
ใช่บนโลกเนี้ยเราไม่กลัวอะไรเลย บนโลกเนี้ยไม่มีอะไรที่จะทำให้เรากลัวได้หรอกพวก
แบบนี้ก็ไม่กลัวเหรอออสการ์ ไหนบอกว่าไม่กลัวอะไรเลยไง
อุปกรณ์ป้องกัน
ทุกคน
โหบัวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แกเอาอะไรมาเยอะแยะอะบัว
ก็นี่ไงของป้องกัน มีชุด PPE Face Shield แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัยมันเป็นสิ่งจำเป็นที่พวกเธอต้องใช้นะ
Okay.
หรือว่าแค่อยากติดโควิดจากอาน่า
แก ว่าเราจะต้องตายแน่เลย
ไม่เป็นไรนะแก
เราจะต้องตายด้วยกันแก
แก
เฮ้ยแกไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันใส่ชุดก่อนไม่ได้แล้ว
อ่ะออสการ์เธอใส่แมสแล้วมา ต้องล้างมือ
ต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ดิดูคุณยืนด้วย โอ้ อี
ฉันเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวขอใส่แมสก่อน
มาเลยไปเลยแกฉีดแอลกอฮอล์
โอ้ มาฉีดเลยแกเอาเลยทั้งตัว
อี
มา
ทุกคน
เฮ้ย บัวตัวใครตัวมัน
อย่าไป อย่าไป
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ผมรอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยเถิดสาธุสาธุ เฮ้ยแม่นี้ไม่ได้หรอกต้องเอาแม่นี้ นี่
ออสการ์
เฮ้ยใจหมดเลย
เธออะไรมาครอบหัว
เฮ้ยลืมไปเม็ด
ฮะ
อันนั้นเดี๋ยวเรามานั่นเราไปก่อนละ
เดี๋ยวดิออสการ์ยังไม่ทันได้คุยเลย
สงสัยต้องไปวัดอื่นแล้วแหละ
ออสการ์
อยากติดด้วย ดูดิ จะว่าไปนะ
อืม
ถ้าคุณครูรู้เรื่องอาน่าติดโควิดอะ อาน่าก็ต้องหยุดเรียนใช่ไหม
ใช่แก
แล้วถ้าพวกเราติดโควิดอะ
พวกเราก็จะได้ไม่ต้องไปเรียนไง
งั้นเอางี้ ไปติดโควิดกัน
ไปเดี๋ยวให้พี่นาจามใส่พวกเราเลย
Let's go
โอเคไป บัว
อะไร
แต่ว่า ถ้าพวกเราไม่ใช่ติดโควิดอย่างเดียวอะแบบอาจจะติดโควิดแล้วก็ตายไปเลยอะแก โอ้ยฉันเปลี่ยนใจดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่แกได้หยุดเรียนนะเว้ยหยุดเรียนตั้ง หลายวันแน่
แต่ฉันไม่เอาอะแกฉันกลัวตายอะฉันไม่อยากเอาชีวิตไปแลกกับวันหยุดอะแก
แกอะไรเนี่ยเปลี่ยนใจง่ายจังเลยอะ
โอ้ยแกลองคิดดูดิ
โอ้มันแกเดี๋ยวมันก็ติดก็หายปะ
เป็นไรกันอะ
เดี๋ยวติดมันก็หายปะ
เป็นไรกันอะ
แก
พิสูจน์ความจริง
ไปดีกว่า
อย่า เราว่านะถึงเวลาต้องถามอาน่าแล้วว่าเป็นจริงหรือเปล่ามาตามฉันมา
โอ้ยแกฉันกลัวไม่เอาไป ไป ไป โอ้ยไม่ไปเดี๋ยวติดโควิดโอ้
เป็นอะไรกันเนี่ย
อาน่าเรามีอะไรมาถามเธอ
เออจะถามอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ ร้อน
ถามดิแก
แกแหละถาม
ไม่แกถาม
แกเนี่ยแกแล้วแกพาฉันมาทำไมแกอยากรู้ใช่เหรอแกแหละถาม
แกแหละแกแกถาม กู
อันนี้ถ้าไม่ถามฉันกลับแล้วนะ
แกถามเร็ว
เธอติดโควิดใช่ไหม เฮ้ย ใช่ไหมอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าแกติดโควิดอ่ะ
โอ้ยเห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องเข้ามาเลยบัว
ฮะฉันเนี่ยนะติดโควิดอ่ะ นี่ฟังนะฉันน่ะนะไม่ได้เป็นโควิดฉันตรวจเรียบร้อยแล้ว
แน่ใจนะ
จริงๆมานี่
ก็ยังไม่ได้เชื่อใจอ่ะ
โอ๊ย มานี่
ถ้าเธอมั่นใจเธอก็ต้องตรวจ
ตรวจเลยอาน่า
ต้องตรวจอีกแล้วเหรอ
ใช่
เอาเลย
โอ้โหใจเย็นฉันยังไม่ได้เป็นเลย
ป้องกันไว้ก่อนไง
บางทีแกอาจจะเป็นก็ได้ตรวจรอบนี้อ่ะ
แก เวอร์มากอ่ะเออ
โอเคไหม
ไม่โอเคดิแกฉันทำไปแล้วอ่ะฉันต้องมาทำให้แกดูอีกอ่ะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ขึ้น
โอเคก็ยังรอดไป
โอ้เชื่อก็เชื่อแล้ว
เออพวกเราก็กลัวไปหมดเนาะบัว
ใช่ไหม
เนี่ยพวกแกก็ไปปล่อยข่าวให้ฉันเสียหายๆเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้นี่นา
แล้วทีหลังอ่ะให้มั่นใจอะไรอ่ะอย่าเอาเรื่องคนอื่นไปพูดก็แล้วกันคนอื่นเขาจะเสียหายเอาอ่ะ
โอเคขอโทษก็แล้วกัน
เดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวให้ หายโกรธนะ
จริงป่ะ
จริง
ไป ถึงพอดีเลยอ่ะ
ไป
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 ร้านเจ๊ไฝ่เหมือนเดิมเนาะ
ได้เลย